สวัสดีค่ะ นี่เป็นผลงานสักคิ้วนะคะลายเส้น6มิตินะคะ สไลด์แบบเส้นขนจริงนะคะ เหมือนขนธรรมชาตินะคะ จากที่ลูกค้านะคะ ไม่มีเส้นขนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ช่างเจี๊ยบลากไปไม่มีเส้นขน พี่เขามีขนคิ้วน้อยมากนะคะ เราก็จะสร้างจำลองขึ้นมาให้เหมือนคิ้วจริงนะคะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ ทีละเส้นละเส้นให้เข้ากับหน้า แล้วก็ ลุกขึ้นมาเช็คดูนะคะ ว่าสองข้างเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีตอนนี้จะ เดี๋ยวตอนหายจะออกสลับดำสลับอ่อนนะคะ เหมือนคิ้วอ่อนคิ้วเข้มผสมกันนะคะ จะไม่ดูแบบโดดเป็นดำไปซะทีเดียวนะคะ คนไหนสนใจนะคะ สามารถสอบถามปรึกษาช่างเจี๊ยบก่อนได้นะคะ คนที่คิ้วน้อยๆนะคะเนี่ยค่ะ ข้างหน้านี่ก็คือเป็นการสร้างจำลองขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ไม่มีขนเลย นะคะ ดูสวยเหมาะธรรมชาติช่างเจี๊ยบออกแบบให้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบมาช่างเจี๊ยบเขียนให้จนกว่าพอใจแล้วค่อย เลือกจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ ลองคิดดูขอบคุณค่ะ